นะครับขบวนแรกนะครับก็จะเป็น ธงประจำการแข่งขันนะครับ ซึ่งก็จะมีผู้ผู้ถือนะครับ จำนวนสี่สี่ท่านนะครับท่านแรกนะครับคุณครูรัตดาวงครูนะครับ ท่านที่สองนะครับคุณครูกนกวรรณคงชัยภูมิ ท่านที่สามนะครับท่านคุณครูฟองวงกันผา ท่านที่สี่นะครับคุณครูสายใจคงเพ็งนะครับวันนี้คุณ สายใจอยู่ไหนนะครับเป็นคุณครูจากโรงเรียนนะครับเทศบาลแล้วก็คุณครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลหนองสังนะครับ
สีเหลืองธงป้ายสีนางนาทีพรวิไล ผู้ถือธงสีนางสาวพรพิมลโชคบุรี สีแดงผู้ถือป้ายสีนางคูณสายใส ผู้ถือธงประจำสีแดงนางจีรนันท์ศรีเอ
ต่อไปนะครับคณะสีแดงนะครับเป็น จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองสังคณะอสมแล้วก็ข้าราชการตำรวจนะครับจากโรงโรง สถานีตำรวจภูธรหนองสังนะครับ
สีขาวผู้ถือป้ายสีนางสุกัญญาโพธกะผู้ถือธงประจำสี และผู้ถือป้ายประจำ ครู นางสาวดวงศิริ ชุมโชค นางสาวณัฐ นาการมุทระโกษา
ครับลำดับต่อไปที่จะเข้าสู่นะครับสนามผ่านหน้าขบวนท่านประธานนะครับคณะสีน้ำเงิน จากเทศบาลตำบลหนองสังแล้วก็กศน นะครับ
ผู้ถือป้ายเทศบาลนางสาวลลิตาเกิดมงคล นางสาวจิตยาพรลาภวงศ์ผู้ถือป้ายสีนางสาวมณีรัตน์ขันนอกผู้ถือธงประจำสีนายจารุวัฒน์เชิญชัยภูมิ
ครับ
กุลสุวรรณนายอำเภอแก้งคร้อประธานในพิธี กับผมนายชาววังขุนทศ ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาสี่สายสัมพันธ์ครั้งที่ สิบเก้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอขอบคุณท่าน ประธานที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้ กับผมให้ขอรายงานการจัดกิจกรรมดังนี้ การแข่งขันกีฬา มีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ณ สนามกีฬาโรงเรียนหนองสังวิทยายน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้คือ หนึ่ง เพื่อให้บุคลากรหน่วยงานของราชการ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น และอาสาสมัครหน่วยงานอื่นๆ ในเขตเทศบาลตำบลหนองสัง ได้ใช้เวลาว่างในการเล่นกีฬาเกิดความสามัคคีในหมู่คณะและห่างไกลยาเสพติด สอง เพื่อปลูกฝัง และเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชน
ครับในสัญลักษณ์ของการเปิดการแข่งขันนะครับ
ห้าคนอายุ สิบสี่ ปี ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองจากมหาวิทยาลัยสุรนารี เข้าร่วมการแข่งขัน รักบี้บอลสิบห้าคนกีฬาโซนภูเขาได้รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง เข้าร่วมการแข่งขัน กีฬาฟุตบอลสิบเอ็ดคนโซนภูเขา ได้รางวัลรองรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ปัจจุบัน ทำงานที่เทศบาลตำบลหนองสัง นักกีฬาวิ่งคบเพลิงผู้นั้นคือ นายวัชรพงษ์ลาเพชร
นะครับไป นะครับคบเพลิงนะครับการแข่งขันก็ได้ถูกจุดขึ้นแล้ว